หินก้อนหนึ่งที่เก่าแก่กว่าโลกของเรา หากเรากำลังถือสิ่งที่มีอายุมากกว่าโลกของเราที่ที่เราอาศัยอยู่ มันจะเป็นอย่างไร อุกกาบาตเมอร์ชิสัน ตกลงมาที่ออสเตรเลีย เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อนักวิทยาศาสตร์นำหินนี้ไปวิเคราะห์ ก็ตรวจพบว่าอุกกาบาตนี้มีอายุราว สี่พันห้าร้อยหกสิบแปด ล้านปี มันเก่าแก่กว่าโลกของเรา ซึ่งโลกของเรามีอายุประมาณ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ ล้านปี โดยอุกกาบาตอาจเก่าแก่กว่าโลกอยู่เล็กน้อย คือไม่กี่สิบล้านปี โดยวัดด้วยวิธีไอโซโทปกัมมันตรังสี ซึ่งมีความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในวัตถุที่เก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์เคยพบบนโลก เมื่อผ่าดูภายในยังพบเม็ดฝุ่นดาวที่มีอายุเก่าแก่ถึง ห้าถึงเจ็ดพัน ล้านปี ซึ่งเกิดขึ้นก่อนการก่อตัวของดวงอาทิตย์และโลกของเราไปอีกหลายพันล้านปี จากการวิเคราะห์ภายในหลายทศวรรษยังพบเจอกับกรดอะมิโนมากกว่า เจ็ดสิบ ชนิดที่ซ่อนอยู่ภายในอุกกาบาตหลายชนิดที่ตรวจสอบไม่พบตามธรรมชาติบนโลก รวมถึงพบน้ำตาลและนิวคลีโอเบส ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นวัตถุดิบพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตอุกกาบาตนี้จึงเป็นหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนทฤษฎีที่ว่าสารประกอบอินทรีย์พื้นฐานของชีวิตอาจมาจากอวกาศ อุกกาบาตเมอร์ชิสันจึงไม่ใช่แค่หินอวกาศธรรมดาธรรมดา แต่มันคือแคปซูลเวลาที่เก็บรักษาสารเคมีดั้งเดิมจากยุคแรกเริ่ม และอาจเป็นคำตอบได้ว่าเราอาจมาจากที่ไหน